ครับสวัสดีครับร้านดีเคแทรกเตอร์ครับ พามาชมรถขุดนะครับวันนี้ครับโลเบสที่สี่ครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับที่เข้ามาแล้วสามโลเบส อันนี้เป็นโลเบสที่สี่นะครับ รอบนี้เข้ามาทั้งหมดสิบสามคันนะครับอันนี้โลเบสสุดท้ายแล้ว รอบนี้นะครับจะมีคูโบต้าเคหนึ่งหกหนึ่งครับผมขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทครับ ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับแคส สามศูนย์หกเตรียมส่งชลบุรี ส่วนตัวนี้โคมัสุ พี ซี ห้าสิบหกขีดเจ็ดลายแยกพร้อมอันนี้ สี่แสน บาทพอครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถโทรมาต่อรองราคาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่ง ครับ โดดีคีแทรกเตอร์นครปฐมครับ ร้านครับตั้งอยู่นะครับ เลยซุ้มวัดตะก้องมาโลหนึ่งครับฝั่งตรงข้ามปั๊มพีทีเลยนะครับจะเห็นปั๊มพีทีอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มเลย ตัวนี้ เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง สวยจริงครับ สวยๆเลย อันนี้สวยจัดครับ สี่แสนสามหมื่น ตอนนี้ลูกค้าสนใจเยอะมากนะครับ ให้ไวนะครับรอบนี้มาสิบสามคันโดนจองไปแล้วสามคันกลางอากาศ เตรียมจะส่งครับ นี่ครับอันนี้รถที่ลงแล้วในร้านนะครับ สามโลเบส อันนี้ครับ โคมัสุ สี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง ครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน โคมัสุ พี ซี ห้าศูนย์เจ็ด คันละ สี่แสน บาทนะครับสองคันนี้มีลายแยกคันหนึ่ง สวยทั้งคู่เลย นี่ก็ห้าสิบหกขีดเจ็ดทำสีอยู่อีกคันหนึ่ง คันนี้คูโบต้านะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม เอ้ย เค เอ็กซ์ หนึ่งหกหนึ่ง อันนี้ไปแล้วครับ ลูกค้าจองไปแล้วอืมเหลือนะครับ อันนี้ เค เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้าขีดสาม เอส แซด ครับยังอยู่ครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน เค เก้าหนึ่งสาม อยู่ครับ อันนี้รถล็อตใหม่ครับผมมาสู่ พี ซี ห้าสิบหกขีดเจ็ดตัวนี้ สี่แสนสามหมื่น ครับตัวนี้สวยจัดเลย ลาย ใบปิ้งพร้อมนะครับ นำไปใส่หัวกระแทกหัวสว่านได้เลย อันนี้ซานี่ครับเข้ามาสองคันไปแล้วหนึ่งคัน สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้สวยมากเลยน่าเล่นมากครับซานี่ คันนี้ครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทรถแค่ สี่พัน ชั่วโมงเอง เดี๋ยววันไหนผมจะพาทำคลิปรีวิวให้นะครับ ครับรถที่เหลือในร้านนะครับ ตัวนี้แคทครับ สามศูนย์หนึ่งจุดห้า ซี อาร์ ตัวนี้ก็เข้ามาใหม่เหมือนกัน ตัวนี้ผมเปิดถูกๆครับ สองแสนสองหมื่น บาท เดี๋ยวผมใส่บุ้งกี่ให้ด้วยราคา สองแสนสองหมื่น บาท น่าเล่นมากเลย control น้ำมันปั๊มนิ้ว รถสวยจัดเลย ครับท่านใดนะครับโทรมาโทรมาสอบถามราคาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่ง ครับ โดดีเคแทรกเตอร์นครปฐมครับ อันนี้ พี ซี ยี่สิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง ครับตัวนี้น่าเล่นมากครับรุ่นใหม่ครับ control น้ำมันปั๊มนิ้วแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเดี๋ยวบุ้งกี่เปลี่ยนให้นะครับ